สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เก๋จะชวนทำบราวนี่สูตรไม่ใช้เนยนะคะ ใช้น้ำมันค่ะ เริ่มด้วยน้ำมันค่ะ ผสมกับช็อกโกแลตคอมพาวด์นะคะ ผงโกโก้ค่ะ นำไปตุ๋นบนหม้อน้ำร้อนนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ รอจนละลายค่ะ พอละลายหมดแล้วให้เรายกพักไว้นะคะ ไข่ไก่ค่ะ นำมาผสมกับน้ำตาลนะคะ ตีให้เข้ากันค่ะ แล้วนำไปตุ๋นบนหม้อน้ำร้อนนะคะ ขั้นตอนนี้ให้คนตลอดเลย คนไปเรื่อยๆนะคะ ยกตะกร้อขึ้นถ้าเป็นน้ำหยดติ๋งๆอย่างเงี้ย ถือว่าได้ที่แล้วค่ะ พอน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ ให้นำมาผสมกับส่วนของช็อกโกแลตที่เราตุ๋นไว้ คนให้เข้ากันค่ะ ส่วนผสมจะเหนียวข้นหนืดมากค่ะ จากนั้นนำผงฟูผสมกับแป้งเค้กนะคะ นำไปร่อนผสมกันค่ะ ตามด้วยผงกาแฟค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ส่วนผสมจะเหนียวหนืดมากค่ะ จะคนยากนิดนึง ส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว นำไปเทลงพิมพ์ค่ะ วันนี้เก๋ใช้พิมพ์ขนาด 7x7 นะคะ เกลี่ยหน้าขนมให้เท่ากันค่ะ เกลี่ยเสร็จแล้วจะพักไว้ประมาณ 15 นาที ก่อนนำไปอบนะคะ อบเสร็จแล้วเราจะพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ จากนั้นนำมาตัดค่ะ ลักษณะเนื้อที่ได้นะคะ เดี๋ยวไปดูต้นทุนวัตถุดิบกันค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เก๋ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ